สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ AMcraf studio กลับมาอีกครั้งกับ Mythical ครับ part ที่ 5 นั่นครับผม คือจะบอกว่าเห็นเลือดผมเยอะนี่ไม่ต้องตกใจแล้วผมนะเพราะว่าผมเล่นนอกรอบไปเยอะมากแล้วผมนะทุกการพัฒนาแล้วออกเกมมาเข้าใหม่เลือดผมจะเด้งขึ้นมาแล้วผมนะ ก็คือผมเล่นนอกรอบไปเยอะมากผมนะผมนี่คือแร่ทั้งหมดที่ไปให้เล่นนอกรอบมานะผม ก็คือไปลงเหมืองมานั่นแหละ ก็จะมีของเพิ่มเติมเยอะแยะมากมายครับผมนะ ก็จะเห็นว่ามีอะไรหลายอย่างเพิ่มเข้ามา แล้วก็นี่เห็นไหมไปได้จากในเหมืองทั้งนั้นเลย ดาบเพชรนี่ enchant นะผมนะเอาสมุดมาตีบวกแล้วก็มีที่ enchant ที่ยังไม่สมบูรณ์ครับผมวันนี้เราจะทำให้มันสมบูรณ์กัน แล้วก็ นี่ครับผมไปจับม้าสองตัวแล้วก็นี่ฮะ ผมเอา pickaxe เพชรไปทำประตู Nether ครับผมแต่ยังไม่ได้ไปนะครับผมนะเพราะว่ายังไม่ได้ทำ flint steel แล้วก็มีคอกหมู เหมือนเดิมมาคอกหมูแล้วก็ผมขยายคอกไก่เรียบร้อยแล้วผมแล้วก็ มีข่าวร้ายมาบอกผมผมถอด add-on บาง add-on ไปนะครับผมนะ add-on ที่มันไม่ค่อยมีผลกับเกมมากผมก็ถอดไปนะครับผมนะ นี่ผมก็คือฟาร์มไก่ผมนะฟาร์มไก่ใต้ดิน แล้วก็มี ฟาร์มที่เป็นฟาร์มอาหารนะผมนะที่ยิ่งใหญ่ที่ สร้างไว้ นี้สร้างไว้นอกรอบหมดเลยนะผมนะ วันนี้ เราจะยังไม่ไปนรกนะเราจะยังไม่ไปนรกเราจะไปบุกตรงนั้นกันนะผม ผมว่าน่าจะไหวนะ น่าจะไหวแหละ <laughs> จะไปบุกปราสาทนั่นกัน ต้องไหวอยู่แล้ว เดี๋ยวนะ เก็บของก่อน ผมไม่ได้กะขึ้นไปถึงคือเราไปบุกอะ ผมไม่กะจะขึ้นไปถึงยอดนะผมจะกะขึ้นแบบ ให้เจอของแบบของพอใช้ได้เพราะผมจำได้ว่าไอ้ปราสาทนั้นมันมีชั้นหนังสือนะผมชั้นหนังสือที่ผมต้องใช้ ผมเลยต้องขึ้นไปเอานะ เราต้องเตรียมอะไรอีกไหม ต้องเตรียมอะไรไหมไม่ต้องเตรียมแล้วไปเลยฮะเดี๋ยว เอาเตรียมไว้ด้วยดีกว่า นี่ฮะ เดี๋ยวฮะเราไปลุยกันดีกว่าครับผม แต่ผมเล่นนอกรอบไปเยอะมากแล้วผมนะเพราะเลือดผมเพิ่มมา มหาศาลเลย แต่เห็นเพื่อเพิ่มมาขนาดนี้นะ มันไม่ค่อยช่วยอะไรหรอกครับ <laughs> ตียังไงเลือดก็หายอยู่ดีพวกมอนพวกนี้มันเถื่อน เดี๋ยว เราวางเตียง save ไว้แถวนี้เข้าไปลุยกันเลย โอ้ ยังไม่ทันเข้าเลยเสียเลือดละ เอาผมนะมาเริ่มลุยกันเลยว่า บุกดันไป corner ติด corner โอ้มีติ๊ก นี่ผมต้องการอยู่พอดีฮะ โอเค ขึ้นไปด้านบนนะ กลางโลเข้าไปฮะ มันเยอะเยอะ ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว เพื่อ ปล่อยมันยิงกันไปฮะอ้าวนั่นแหละ เยอะไม่ช่วยอะไรหรอก เลือดหายได้ภายในพริบตาฮะคุณแก่พวกนี้ โอ้ไม่มีโอกาสได้พูดเลยเนี่ย อะไรวะ เออระเบิดดิ วิ่งของร่วง เจอ power 3กู ว่าจะไม่ใช้นะ ได้อะไรมามั่งไม่ค่อยได้อะไรเลย อะไรวะ จะตายหา จะตายแหละไม่ตายแหละ เฮ้ย เสี่ยง โอ้โหดวงคีปเปอร์ สวยฮะ โอ้มีผ่าน ปิงขนแกะ เลแล้วก็มีอันนี้ไม่ทำอะไรได้เก็บไปก่อน ไปต่อกันเลยครับ แม่งดักรอเลย ตายแล้ว จะตายแล้ว ตายแล้ว ตายเรียบร้อย save ตรงนี้นอนก่อนมันมืดมันมืด โอ้ยโอ้ยโอ้ย เข้าทางโน้นลืม ผมนะ ไปลุยกันต่อเลยครับมันจะ entertain น้อยตอนนี้ถ่ายคลิปตอนช่วงเย็นนะปกติผมจะถ่ายคลิปตอนกลางคืน เลยยังไม่ชินเท่าไหร่ แต่เพราะผมเป็นคนพวกประเภทแบบดีดาตอนคืนนะผม แมงมุมพิษ เกลียดแมงมุมพิษมากฮะมันติดพิษเนี่ยไม่ใช่อะไร ลงมาจากไหนกันเยอะเนี่ย พิษมันอยู่นานด้วยดิ ครับเลือดเยอะแต่เจอแมงมุมพิษนี่ก็ไม่โอเคเลย เอาละไม่มา เนี่ย ไอ้เหี้ย มันเยอะเยอะเกินไป พิษมันก็แรงเกิน21 วิอ่ะ อะไรอ่ะ โอ้ย ไอ้เหี้ยนี่ พิษมันก็แรงเกิน พิษมัน30 วิ บ้าเปล่า แล้วมันอยู่เป็นฝูงเลยเนี่ยเห็นไหม พิษมัน30 วิอ่ะ พิษแม่งแรงยิบหาย เข้ามาดิพวกมึงอ่ะกูรำคาญแล้วโอ้ย มึงน่ารำคาญที่สุดเลยอ่ะ ไปดิ มาไม่สุดยิงไม่ได้ด้วย อะไรเรา ไปดิ มึงด้วย โอ้ย ท้านี้จะตายบ่อยนะเพราะพวกเฮียนี่มันก็เฮียแล้ว เฮียเกินมอนธรรมดา มันเฮียตรงแมงมุมพิษนี่แหละฮะ พิษมันอยู่นานมาก ชั้น4ยังผ่านไม่ได้เนี่ย ไอ้ที่นี่มาไงเนี่ย ไปดิ ขุดถึง เฮ้ยซอมบี้ลูกซอมบี้ขี่ซอมบี้ว่ะ เด็กผี เด็กไปไหนละ น่ารำคาญที่สุดเลยมึงรู้ไหมรู้ไหม ตัวยิงมันไปนั่นแหละ ไป เคลียร์ฮะเคลียร์ สวย มีสลัมบอล กับขนมปังกระจกแล้วก็แอปเปิลแอปเปิลเอาไปครับผมใช้ ที่เหลือไม่ต้องหรอก ของก็ไม่ค่อยได้ดีแต่มีอันผมมาตามล่าหาอย่างเดียวเท่านั้นฮะก็คือชั้นหนังสือ ที่เหลือ จะเป็นยังไงก็ช่าง สวย เฮ้ยมีธนูยักษ์ว่ะ น่าจะเป็นบั๊กนะฮะธนูยักษ์ แมงมุมเซิร์ฟไอ้แมงมุมแบบนี้เลือดเยอะมากก็30เลย รอบนึง จัดมาเด้ นั่นแหละ ไป ไกลตีน เรียบร้อยฮะ โอ้ยังไม่เจอเลยมีเข็มทิศ ไม่รู้เข็มทิศใช้อะไรได้สลามบอลเก็บไปก่อนเดี๋ยวไปใช้ ข้าวมีอยู่แล้วเข็มทิศ เก็บมาไหนก็ได้ เอามาแทนอะไรเดียวอุ้ยเหี้ย ไม่ต้องเก็บละ ไม่ต้องเก็บละ คือใบเข็มทิศมันก็คราฟได้ ไม่ creeper มึงระเบิดได้ยังไงไอ้ซ่า เนี่ยปราสาทเละตุ้มเป๊ะ tower เละตุ้มเป๊ะ ไอ้เหี้ยสลามตายแม่งเอ้ยว่าจะไม่โดนตีแล้วนะ เอาดิ เคลียร์ดิ มามึงเคลียร์ทั้ง3ตัว สัตว์ระเบิดเลยสัตว์ มาอีกมา เอา เอาเข้าไป ดูคลิปมันนะดูคลิปมัน เอ้ยนั่นไงชั้นหนังสือ เดี๋ยว ว่าแล้วไหมล่ะ เอ้ยว่าแล้วไหมล่ะ ชั้นหนังสือสวย เป็นทอง แต่ทองนี่จำเป็น ที่เหลือก็ทิ้งฮะ <coughs> โอ้ กูตายเกิดใหม่ง่ายกว่า นั่นแหละ ถือว่าการรีเลื่อนฮะ กูไม่อยากสู้กับมึงว่ะ เอาดิ นั่นแหละ นั่นแหละ ขึ้นไปต่อครับผม เอ้ย เกือบแล้ว แม่ง creeper ทั้งนั้น ขึ้นไปฮะ มาไงวะ แม่งเอ้ย เกาะแตกไปแล้ว ต้องกลับไปทำเกาะใหม่เนี่ย มาระบุชั้นต่อไปเลยฮะ ต้องเข้ามาไอ้สัส ผิดทางเลยนะแล้วเป็นมุมกล้องเป็นเหี้ยอะไร ตีไม่โดนเลย ผิดทางอะไร เอ้ย creeper มาจากไหนกันวะ กูยังไม่เห็นตัว creeper เลยมันระเบิดใส่กูละ ก็จริงเป้าหมายผมก็บรรลุแล้วนะฮะ ไม่ได้ต้องการอะไร มึงไม่ใช่ creeper มึงเอง เวน เป็นเหี้ยเดินช้าใช่ไหม มึงนี่เอง กูคิดว่า creeper จริงถ้าเกิดเราจะขึ้นไปบนสุดแล้วก็แค่ต่อบล็อกขึ้นไปฮะ เราไม่จำเป็นต้องสู้ ไม่อะ ไอ้เหี้ยเนี่ย กูน่ารำคาญจัง เกม Minecraft เลยสัส ไปดิเออ เอ้ย ตีก็ไม่โดนไอ้เหี้ยนี่ตัวไม่เล็ก ไม่สอนให้ฉันดีเลยไอ้เหี้ยเนี่ย ใครเพิ่งสรรหาเพิ่มเข้ามาใน Minecraft วะเกลียดมากๆเลย โอ้ เอาเป็นว่าพอไว้แค่นี้นะฮะปล่อยมันอยู่นี่แล้วแหละ กลับบ้านดีกว่า ไม่ได้เอาเตียงมาด้วยเตียงไม่ลงอยู่ตรงนั้น ไม่เป็นไรฮะ เราไม่มีความจำเป็นที่ต้องเข้าไปตรงนั้นแล้วฮะ พิชิตเดี๋ยวผมเข้าไปตามเก็บพิชิตมันวันหลัง รอของเราโหดกว่านี้ก่อนนะพวกแม่งก็โหดเกินไป เกาะเหล็กสู้ไม่ได้ เก็บไว้เป็นแหล่งฟาร์มวิวก็ได้ เรา save ไว้ก่อนโอเค ก็ เดี๋ยวนะกล่องได้มาเพียบเลย ไปไหนดีอ่ะ อ๋อรู้แล้วไปไหน เก็บ ยังไม่ทันวางเลยเหี้ยเมื่อกี้นี้กดติดจังเลย ที่เมื่อกี้กดไม่ติดไอ้ส้นตีน ที่ผมไม่ได้ใช้อ่ะผมไม่รู้จะเอามาทำไม จะทำบ่อทิ้งขยะไว้มันรกเกิน วางนี่ฮะ ก็อันนี้วางนี่นี่วางนี่แขน อะไรมาเฮ้ย หยิบขึ้นมา ใช้พื้นที่อย่างประหยัด เก็บของฮะเก็บให้หมดนะอะไรที่มัน ดูไร้สาระเก็บให้หมดไม่ได้ใช้ อันนี้ได้ใช้แน่ชั้นหนังสือ อ้อยใช้ฮะเดี๋ยวไปปลูกอันนี้อะไรอ่ะเคฟแครอทเอ้ยอาจจะได้ปลูกอาจจะปลูกได้เดี๋ยวไปปลูกกัน แล้วก็ทอชใช้ฮะ เดี๋ยวเหล็กเก็บกล่องแร่ไป เนื้อเน่า เนื้อเน่าผมเอามาทำเป็นหนังได้ อันนี้เป็น mod อันนี้เป็น add-on นะครับผมนะ นะครับที่ไม่มีนะครับบอกไว้ก่อน เนื้อเน่าเหลือเก็บไว้นี้แล้วกัน แอปเปิลไว้ในนี้ เดี๋ยวเราไปหาที่ปลูกของกันนะผม เดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องเอา bookshelf ไปวาง เดี๋ยวถือเดี๋ยวไม่กดวางมั่วอีกช่วงนี้ปุ่มไม่ยิ่งหลอนๆอยู่ โหพอดีเลย พอดีเป๊ะ 30ได้แล้วเย่ ตอนนี้ก็ภารกิจสำเร็จแล้วผมนะทำหนังสือให้ได้30เวล ที่เหลือก็ต้องใช้โฮ อันนี้เอาอิฐไปก็ได้ ไปปลูกของเพิ่มเติมฮะ มีแปลงเหลือไหม ไม่มีแปลงเหลือเลย ทำแครอทก็ได้ ปลูกได้ปะ ปลูกไม่ได้โอเคไม่เป็นไร คิดจะปลูกได้แต่เราต้องทำฟาร์มไม่นี่ฮะ ฟาร์ม sugar cane เดี๋ยว เก็บของไว้ในนี้ก่อน นี่เก็บไว้ในนี้ฮะ sugar cane เราต้องใช้ถังน้ำ เราจะทำตรงไหนดี sugar cane เดี๋ยวดิ ถังน้ำกูเก็บไว้ไหนหมดเนี่ยอ๋ออยู่นี่ ประเด็นคือแต่ละที่ของบ้านผมแต่ละที่ของฟาร์มกับบ้านอยู่กันไกลเหลือเกิน ไม่ไกลขนาดนั้นหรอกฮะ acting น้ำ infinity เดี๋ยวเราต้องถางที่กันก่อน แล้วตรงไหนจะเป็นฟาร์ม sugar cane ดี เอาไปไหนดีอะ หลังบ้านไหม ใช้ชั่วคราวฮะชั่วคราว ไม่ชั่วละอยู่ยาวฮะ ต้นไม้ตรงนี้เดี๋ยวผมโละออกครับผม ช่วงนี้ผมเล่นเกมเยอะไม่ได้นะ แม่ง motion sickness บอก เล่นแล้วมึนๆนะเล่นเกมเยอะแล้วมึนๆก็เลยช่วงนี้ก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะฮะ แต่ก็ยังเล่นอยู่ฮะ แต่คลิปอาจจะไม่ได้ยาวเท่าเมื่อก่อนนะเท่าแบบพวกสี่คลิปก่อนหน้านี้ ตรงนี้น่าจะได้ตรงนี้แม่งเกะกะว่ะ monster แม่งชอบเกิดตรงนี้ ปักทอส ไอ้เวน เฮ้ยเหี้ย ไก่เดอะแมทริกไงวะ ตรงนี้เลยแล้วกัน กูพรวนดินตรงไหนวะไอ้เหี้ย อยู่ไม่พรวนดินให้อัตโนมัติเลยเมื่อกี้ คิดว่าเคนวางบนดินได้ไหมวะ จำไม่ได้แล้ว อ๋อไม่ได้ต้องวางที่ทราย จะเลิศละ เปลี่ยนหอกอีกแล้วกู อ๋อมันวางได้แหละแต่มันต้องมีน้ำลืม มันวางได้แหละแต่มันต้องมีน้ำถ้าจำไม่ผิด ใช่ฮะมันวางได้แต่มันต้องมีน้ำเฉย โง่แยะโชว์โง่แยะ คนดูด่าแล้ว คนดูด่าแล้วไอ้โง่ ขุดฟรีฮะ โอเคฮะ ดูขามันก่อน ทอดกูไปไหนหมด มันจะหมดแยะ นอนฮะ แม่งยังไม่มืดขึ้นยังไม่มืดทั้งที่มันมืดแล้ว กวนตีนไม่ในเกม โอเคนะตอนคลิปนี้ชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะผมนะครับ นี่ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะผมนะก็ ไปเล่นนอกรอบมาซะเยอะเลยนะ วันนี้ก็ได้ quest ที่สนใจแล้ว part หน้าเราจะไปตะลุย Nether กันแล้วนะครับผม โอเคทีนี้ไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับบ๊ายบาย